ช่วงนี้จะมีอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าเข้าพรรษาเราจะงดเนื้อสัตว์ ทานมังสวิรัติแต่ทานไข่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำราดหน้านะคะ ใส่ผักรวม ใส่เต้าหู้ทอดอันนี้ใส่เห็ดนะคะ มีดอกขจรด้วยปลูกเอง นี่น้ำราดหน้านะคะ เราเอาเห็ดหอมลงไปต้มให้มันหอมๆก่อนนะคะ นี่ค่ะราดหน้าเจ ราดหน้ามังสวิรัตินี่ใส่เห็ด ใส่ดอกขจร ใส่เต้าหู้ แครอทเห็ดหอม น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ใส่กะหล่ำปีนิดหน่อย ทานได้เลยค่ะ